สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับเกม Need For Speed The Run ครับ เกมจากค่าย EA สร้างด้วย Frostbite Engine นะครับ อย่างที่เห็นนะฮะภาพ สวยใช้ได้เลยนะฮะ โอเคแล้วเราปล่อยให้คนขับของเราวิ่งรถกันไปก่อนนะฮะตอนนี้วิ่งผ่านทะเลทรายนะฮะค่อนข้างแห้งเลยทีเดียว เอาละเดี๋ยวปวดฉี่เดี๋ยวแวะฉี่ข้างทางก่อนเข้าปั๊มน้ำมันนะฮะ เกมภาคนี้ จะแตกต่างจากภาคก่อนๆมาของซีรีส์ Need For Speed นะฮะก็คือค่อนข้างจะขับยากพอสมควร นะครับรถค่อนข้างจะส่ายหนักกว่าเดิมนะฮะ โอเคครับเข้าปั๊มน้ำมันฮะสามารถเปลี่ยนรถได้นะครับทำสีก็ได้นะครับช่างกับปั๊มเก่งมากครับ นะครับ โอเคครับ ก่อนหน้านี้เลือกรถบูโรทั่งนะฮะตอนนี้เลือกรถหรูๆมาแล้วนะฮะดูนะครับว่าคนขับเราจะทำอะไรกับรถนะฮะ ครับเลือก Lamborghini ออกมานะครับ Lamborghini Gallardo นะครับสีดำนะฮะ ติดสปอยเลอร์ด้วย ครับเอาลายใส่ฮะ เอาแล้วครับออกจากปั๊มแล้วครับแวะฉี่ครับโอ้โหคนอื่นแซงไปแล้ว นี่นะครับไปแล้วครับ เอา โอ้โหแซงไปแล้วครับเรียบร้อยครับ ได้อยู่กับผมนะครับ Danger Close ในรายการแหก โค้งครับ สวัสดีครับอยู่กับ Danger Close นะครับในรายการแหกโค้งครับ วันนี้มาเสนอเทคนิคนะครับการเข้าโค้ง U turn ในเกม Need For Speed The Run นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะเหมาะสำหรับผู้เล่นอาจจะมือใหม่นะฮะที่พยายามหัดเล่นเกมแนว racing นะฮะแต่ว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับที่ก็อาจจะไม่ใช่เทคนิคที่ดีที่สุดในการเล่นเกมนี้นะครับ สำหรับรถคันแรกนะครับที่นำมาทดสอบ drift เข้าโค้งยูเทิร์นนะครับเป็น Ford Mustang RTR X นะครับของ Need For Speed ครับ การ drift เข้าโค้งยูเทิร์นนะฮะก็ด้วยหลักๆนะครับการ drift ก็จะประกอบด้วย ส่วนสำคัญ 3 อย่างนะครับก็คือ การมีความเร็วที่เพียงพอนะฮะและรอบเครื่องที่เพียงพอและอีกอย่างที่สุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือการเข้ามุมที่ดีนะฮะ สำหรับส่วนแรกนะครับเป็นเทคนิคการเข้าโค้งยูเทิร์นแบบใช้กดเบรกมือครั้งเดียวนะฮะแล้วกดคันเร่งออกจากโค้งนะครับ เทคนิคนี้เหมาะสำหรับรถที่มีอัตราเร่งสูง แล้วก็มี torque สูงนะครับ อยากดู torque สูงยังไงนะฮะก็ต้องดูที่บริเวณเข็มสีแดงๆนะครับ ว่าสามารถทำให้ติดอยู่บริเวณส่วนของเกจ หน้าไมล์นะฮะที่ว่าเป็นส่วนสีแดงได้นานนะครับ จะดีนะครับ มาดูกันช้าๆนะครับสำหรับการเข้าโค้งโดยการกดเบรกมือเพียงครั้งเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เลือกมุมโดยการ ตี work ออกวงนอกของถนนก่อนนะครับ จากนั้นกดเบรกมือครับ แล้วปล่อยให้รถมีการไหลครับ จังหวะนี้นะฮะรถ เลี้ยวขวานะฮะแต่ทิศทางที่ผมกดตอนนี้ผมกดด้านซ้ายนะครับ เพื่อ ต้านกันนะฮะให้ล้อหน้าเนี่ย ชี้ไปทางด้านซ้ายนะครับ เพื่อให้รถเคลื่อนที่ไปด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะฮะสังเกตนะฮะตอนจังหวะที่รถออกจากโค้งนะครับ จะสังเกตเห็นว่า torque นะครับ ก็คือตัวเข็มไมล์เนี่ยจะตี จนติดบริเวณสีแดงนะครับ ในจังหวะนี้นะฮะตอนออกจากโค้งนะฮะให้ ทำการกด NOS นะฮะแล้วเร่งคันเร่งออกไปให้ได้มากที่สุดนะฮะเพื่อ เรียกคืนความเร็วกลับมานะฮะ โอเคครับเดี๋ยวลองกับรถแบบอื่นดูนะครับอันนี้ Lamborghini Gallardo นะครับ คันนี้ค่อนข้างจะเข้าโค้ง drift โดยการกดเบรกมือครั้งเดียวค่อนข้างจะยากนะครับ เนื่องจากตัวรถเนี่ยมี torque สูงจริงฮะแต่ว่ารอบเครื่องจะวิ่งได้ดีเมื่อ รอบสูงจริงๆเท่านั้นนะฮะทำให้เวลารอบตกเนี่ยไม่สามารถ torque เนี่ยไม่สามารถเด้งคืนกลับมาได้นะครับ ค่อนข้างจะออกรถยากนะครับ แบบที่3นะครับจากรถ Mazda MX-5 นะครับก็สำหรับรถญี่ปุ่นในขึ้นชื่อนะฮะ drift ค่อนข้างง่ายที่สุดแล้วในเกมนะฮะเพราะว่าตัวรอบเครื่องเนี่ยตั้งไว้ต่ำนะฮะเกจขึ้นมาสูง แล้วก็ จะขับอย่างไรก็ตามแต่เนี่ย torque ก็คือจะเพียงพอทำให้เกิดการ drift ได้เสมอนะฮะ สำหรับเทคนิคที่2นะครับเป็นเทคนิคการเข้าโค้งวงในนะครับ โดยการใช้เบรกเท้านะฮะเทคนิคนี้เห็นได้มากนะฮะในการ แข่งขันรถฟอร์มูล่าวันนะฮะซึ่ง รถที่เหมาะสมนะฮะก็คืออาจจะไม่ต้องใช้ torque ที่มีกำลังสูงเกินไปนะฮะเนื่องจากอาจจะทำให้ล้อฟรีนะฮะ แบบตัวอย่างรถคันนี้นะฮะรถล้อฟรีตลอดนะฮะเพราะว่าเขารีบมากนะฮะ โอเคครับ เริ่มแรกนะฮะ เข้าโค้งนะกดเบรกเท้าครับ แล้วเล็งวงในไว้ให้ดีครับ อันนี้นะครับสำหรับรถสาย exotic นะฮะจะเป็นกรณีที่ดีที่สุดนะครับ ในการเข้าโค้งวงในโดยใช้เบรกเท้านะครับ สังเกตโค้งนี้นะฮะ ผมว่าเป็นโค้งที่สวยมากเลยครับ เล่นเองชมเองนะฮะ อันนี้ไม่ดีนะอันนี้ไม่ดีนะเนื่องจากว่าความเร็วเสียไปแล้วนะฮะหน้ายังหักไม่ครบ อันนี้สำหรับรถญี่ปุ่นนี่จะเข้าสไตล์ไหนก็ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าทำมาช่วงล่างดีนะฮะก็ค่อนข้างจะเข้าง่ายนะฮะแล้วก็ speed รถก็ไม่สูงมากนะฮะเหมาะสำหรับผู้เล่น มือใหม่ที่สุดละสำหรับที่เล่นแล้วจะไม่อารมณ์เสียนะฮะแหกโค้งบ่อยๆ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ slow ภาพให้ดูช้าๆนะครับสำหรับ เทคนิคในการเข้าโค้ง ครับเริ่มแรกจะเข้าโค้งวงในนะครับโดยการใช้เบรกเท้านะครับ ก่อนอื่นเล็ง เลนถนนนะครับประมาณเส้นกลางถนนนะครับจากนั้น จะ เริ่มชะลอนะฮะโดยการกดเบรกเท้านะฮะนานพอสมควรนะฮะให้ความเร็วตกลงมานะฮะพร้อมที่จะหันหน้ารถได้นะครับจากนั้นเนี่ยกดขวานะฮะเพื่อให้รถเนี่ยมีการเลี้ยวนะฮะแล้ว หลังจากที่รถเลี้ยวพ้นตัวขอบถนนมุมด้านในแล้วนะครับจากนั้นก็ กดนอตแล้วก็เร่ง ออกไปนะฮะเพื่อเรียกคืนความเร็วกลับมานะครับเทคนิคนี้นะฮะเป็นเทคนิคที่ ค่อนข้างจะ เร็วที่สุดแล้วในการเข้าโค้งนะฮะโดยทั่วไปแล้วแต่ว่าด้วยในเกมนี้นะฮะอาจจะ มีเรื่องของรถที่วิ่งสวนเลนบ้างหรืออะไรบ้างนะฮะก็ ในบางกรณีอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับ โอเคครับสำหรับตอนแรกเรื่องของการยูเทิร์นนะฮะน่าจะ มีประโยชน์สำหรับเกมเมอร์มือใหม่ที่ สนใจเล่นเกม racing นะฮะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่น่าสนใจสำหรับ ผู้ที่จะเริ่มต้น นะฮะ ก็ยังไงก็ตามแต่นะฮะขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงจนตอนนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูเล่นเต็มๆนะฮะ หนึ่งสนามนะครับกับรถคันที่อยู่ข้างหลังนะครับ Audi Quattro 3.2 นะฮะเป็นรถแรลลี่เก่าๆนะฮะ ใครเล่นใน Dirt นี่ก็จะเจอรถคันนี้เหมือนกันนะฮะ เก่าจริงๆครับรถคันนี้ เอาครับไปดูกันครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกับ Danger Close ในรายการแหกโค้งครับ